นครจันทึก จารึกภาพ สี่พัน ปี สี่เขี้ยวต้นตำนาน คู่บ้านลำตะคอง ถิ่นเดิมโคราช พระพุทธไสยาสน์ศิลา ธรรมจักรล้ำค่า ปราสาทหินโบราณ ส้มโอหวานรสดี ประเพณีกินเขาค่ำ แดนธรรมะวะภูแก้ว เขาใหญ่ชวนชม วัวนมพันดี หินอ่อนหลากสี ข้าวโพดหวานมากมี น้อยหนาดีที่ปากช่อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ให้เวลา ให้ใจ ปลอดภัยทุกมิติ Give and Safety All สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ เป็นหน่วยงานสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการบริหารจัดการศึกษา และส่งเสริมสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง ภายใต้การบริหารของนายดำเนินเพียงค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ สามท่าน หนึ่ง นายวัชระนรินทร์นอก สอง ดอกเตอร์สุภีศรีพาย และ สาม นายพัฒนพงษ์สาชิโย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ตั้งอยู่เลขที่ สามสี่ห้า หมู่ที่ ห้า ถนนมิตรภาพ ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มีเขตพื้นที่บริการทางการศึกษา สาม อำเภอ ได้แก่ อำเภอปากช่อง จำนวน เจ็ดสิบสาม โรงเรียน อำเภอสีคิ้ว จำนวน หกสิบเอ็ด โรงเรียน และอำเภอสูงเนิน จำนวน สี่สิบสี่ โรงเรียน มีโรงเรียนในสังกัดทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนขนาดเล็ก เก้าสิบ โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลาง แปดสิบสอง โรงเรียน ขนาดใหญ่ หก โรงเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันหกสิบสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คน และบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เจ็ดสิบห้า คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และนโยบายการจัดการศึกษาตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ โดยกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ใช้เป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศ มีความสุขอย่างยั่งยืน โดยใช้รูปแบบในการขับเคลื่อน พัฒนาคุณภาพการศึกษา Give and Safety All ให้เวลา ให้ใจ ปลอดภัยทุกมิติ พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้และมีความสุข สอง ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงเท่าเทียมและมีคุณภาพ สี่ ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาน้อมนำศาสตร์พระราชาพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษามีวิจัยและนวัตกรรมสู่การบริหารจัดการศึกษา และ หก ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล วัฒนธรรมองค์กร องค์กรแห่งการเรียนรู้ ซื่อสัตย์ โปร่งใส ร่วมแรงร่วมใจให้บริการเชิงรุก คุณธรรมอัตลักษณ์ รับผิดชอบ สามัคคี มีวินัย
ค่านิยมองค์กร I am Korat four I Integrity ทำงานอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรี A Activeness ทำงานเชิงรุก ใส่ใจ มุ่งมั่น M Morality เป็นผู้มีคุณธรรม พรหมวิหารสูง K O Knowledge Organization เป็นผู้มีการจัดการองค์ความรู้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ R Resource Based Management รับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ A Accountability ทำงานอย่างมืออาชีพ รับผิดชอบ T Teamwork ทีมงานที่ทรงพลัง สี่ สี่จุดเน้น จุดเน้นด้านนักเรียน มีความปลอดภัยในทุกมิติ อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอ เน็ก เอ็น ที อาร์ ที มีทักษะศิลปะ ดนตรี กีฬา อาชีพ และทักษะชีวิต มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ จุดเน้นด้านครู ครูดี สอนดี ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอน ครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูสอนแบบ Active Learning ครูมุ่งเน้นพัฒนาวิจัยและนวัตกรรม จุดเน้นด้านสถานศึกษา สถานศึกษาปลอดภัย ห้องเรียนคุณภาพ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จุดเน้นด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีคุณภาพตามมาตรฐาน เป็นเขตสุจริต
จากนโยบายดังกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ได้ดำเนินการตามจุดเน้น นำองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ตามกิจกรรมสำคัญที่ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง สอง ดำเนินการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน ส่งเสริมเด็กพิการและผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ สาม การสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพด้วยการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ สี่ การดำเนินงานด้านความปลอดภัย และ ห้า การพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จากการบริหารอย่างเป็นระบบและได้รับความร่วมมือจากครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำชุมชนเป็นอย่างดียิ่ง ส่งผลให้การดำเนินงานด้านต่างๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ สำเร็จลุล่วงมีผลการพัฒนาที่เกิดกับผู้เรียนและองค์กรดังนี้ ระดับปฐมวัยมีผลการประเมินผ่านเกณฑ์ทั้งสี่ด้าน ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม ด้านสติปัญญา ร้อยละร้อย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ค่าพัฒนาผลการประเมินระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ ผลการประเมินระดับชาติ อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบจุดสี่สอง ผลการประเมินระดับชาติ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง ผลการประเมินระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้าศูนย์ ผลการประเมินระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบสองจุดศูนย์สาม ผลการประเมินตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เค อาร์ เอส ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้คะแนน สี่จุดแปดหกห้าศูนย์ศูนย์ ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่ห้า อยู่ในระดับคุณภาพ พัฒนาสูงกว่าปีที่ผ่านมา เจ็ดจุดหก ผลการประเมินสถานะของหน่วยงานในการเป็นราชการ สี่จุดศูนย์ พี เอ็ม คิว เอ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้คะแนน สี่จุดหกเก้าหนึ่งเจ็ดสอง ร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดสาม อยู่ในระดับสู่การเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ พัฒนาสูงจากปีที่ผ่านมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนนรวม เก้าสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด อยู่ในระดับ สอง เอ พัฒนาสูงกว่าปีที่ผ่านมา หนึ่งจุดห้าสอง ผลการติดตามและประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาพรวม ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขตสี่ ตามตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy ระดับคุณภาพดีมาก ตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับคุณภาพดี ตามตัวชี้วัดมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระดับคุณภาพดีเยี่ยม งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ เป็นองค์กรคุณภาพชั้นนำในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล บริหารด้วยใจ ใส่ใจเทคโนโลยี บ่งบอกวัฒนธรรมองค์กรแห่งรอยยิ้ม นำสู่องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ภายใต้หลักคุณธรรม ความมีวินัย ความรับผิดชอบ และความสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ จะยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนคุณภาพองค์กร ให้พร้อมในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและมาตรฐานอย่างยั่งยืน ภายใต้การนำของนายดำเนินเพียรค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ Give and Safety All ให้เวลา ให้ใจ ปลอดภัยทุกมิติ